สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านแฟนๆตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับพบกันสำหรับวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมจำนงค์ไชยมงคล ก็ มาดูการเมืองมาดูในเรื่องของวิกฤตโควิด นะที่ณเวลานี้ต้องยอมรับนะครับว่าถึงขั้นร้ายแรง ในเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กับมาตรการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการแก้ปัญหาเรื่องโควิด นะซึ่งมีการแก้ปัญหามาตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาวันนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ดูกันแล้วกันนะครับว่าสามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่เพียงใดและประชาชนก็ขับไล่ผมก็เลยตั้งหัวข้อวันนี้ว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะทำนายไว้เลยว่า นะ โรยรินครับวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาหายใจแบบโรยริน คือรอดแหล่ไม่รอดแหล่ แต่คำว่าโรยรินเนี่ยนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าวันนี้รอดยากสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ประชาชนมองเรื่องกระบวนการในการแก้ปัญหา ต่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าสู้ แต่ผมบอกได้เลยว่าสู้ก็คือแพ้ครับ และผู้แพ้คือประชาชนครับไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะชนะฮะ แต่ว่าแพ้ประชาชน แพ้ใจประชาชน ประชาชนจะเสื่อมศรัทธามากยิ่งขึ้นถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งสู้ เพราะการสู้นั้นแน่นอนครับมันจะต้องมีกลยุทธ์ในการสู้ แต่ปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันผิดพลาดมาแต่แรก ยุทธศาสตร์ผิดพลาดมาแต่แรกความล้มเหลวเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่การตัดสินใจแก้ปัญหาวัคซีนโดยเอาชิโนแวคเข้ามา การแก้ปัญหาโดยประมาทโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะ โดยไม่ยอมซื้อวัคซีนยี่ห้อที่มันดีๆเขาเอามาขายให้ก็ไม่ยอมซื้อทำตัวเป็นหยิ่งอันนี้คือหมากเกมแรกที่ มันผิด นะฮะยิ่งสู้ยิ่งหมด นะเพราะมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด เท่ากับผิดทั้งหมดนะครับคุณจะปรับยังไงกันแล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้กระดุมนั้นเรียงเม็ดได้ เพราะกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดแรกผิดตั้งแต่หนึ่ง การประกาศพรกฉุกเฉิน ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดก็ ยี่สิบหก มีนาปี หกสาม แล้วมีการมีการตั้งสบค ศูนย์บริหารโควิด เหมือนกับสถานการณ์ฉุกเฉินตอนยึดอำนาจ อันนี้คือกลยุทธ์ที่ผิดนะ แล้วรวบอำนาจไปเป็นของตนเอง ใช้กฎหมาย สี่สิบ ฉบับโดยประมาณเป็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่อมาก็คืนกฎหมายนั้นให้กับรัฐมนตรี สามสิบเอ็ด ฉบับ ให้ครม.เอาไปเอามาไม่เป็นท่าไม่เป็นทางไม่กี่เดือนที่ผ่านมายึดกฎหมายอีกทั้ง สามสิบเอ็ด ฉบับมาอยู่ในอำนาจของตนเอง ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้ครับ นะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละวงเวียนเรื่องอำนาจ แต่กระบวนการแก้ปัญหาและยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาที่แท้จริงนั้น ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะยุทธศาสตร์มันผิดมาแต่แรกกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดผิดทั้งหมด ยิ่งบอกว่ายิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้ครับ ประเทศชาติจะยิ่งแพ้ประชาชนจะยิ่งแพ้ ประเทศชาติแพ้อย่างไรคือเศรษฐกิจครับ วันนี้เนี่ยนะฮะ ถามว่าเศรษฐกิจวันนี้เป็นอย่างไรคงไม่ต้องมีใครมาอธิบายนะครับว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ที่แน่ๆที่เราเห็นได้ชัดคือหนึ่ง น้ำมันแพง น้ำมันแพงมากครับ ขึ้นเอาขึ้นเอา ในภาวะวิกฤตที่ยิ่งย่ำแย่ แต่ปรากฏว่าน้ำมันแพง นะเมื่อวันก่อนขึ้นอีกห้าสิบสตังค์ ขึ้นแอบลักหลับครับ น้ำมันประเทศไทยแอบลักหลับแอบขึ้นอยู่เรื่อยเวลาลงลงสิบสตังค์ยี่สิบสตังค์เวลาขึ้นเนี่ยเอาไปห้าสิบสตังค์ พอน้ำมันแพง ของก็แพงตามครับ นี่โดยปกติถือว่าผิดสูตรเลยนะครับ ผิดหลักการบริหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับปกติถ้าคนซื้อของน้อยเนี่ยนะของมันจะถูก เขาเรียกว่า demand supply คือคนไม่มีสตังค์ซื้อของเนี่ยของจะต้องลดราคามาเพื่อที่จะมาโอบรับผู้ซื้อ หรือว่า demand แต่อันนี้ปรากฏว่ากำลังการซื้อของประเทศกำลังซื้อของประชาชนน้อยแต่ของกลับแพง อันนี้ถือว่าผิดหลักเลยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามองเห็นสิ่งเหล่านี้หรือไม่วันนี้ของแพง นะของแพงทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่คนไม่มีกำลังซื้อ นะ ตามหลักแล้วเมื่อคนมีกำลังซื้อน้อย ของจะต้องลดราคาลงมาฮะ นะเพื่อให้คนมีกำลังซื้อ แต่ปรากฏว่ากำลังการซื้อน้อยของแพงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นท่านผู้ชมลองไปซื้ออะไรดีครับวันนี้อะไรที่มันถูกบ้างไม่มีครับ มีแต่แพงครับถูกอยู่อย่างเดียวคือสินค้าการเกษตร สินค้าการเกษตร นะ ถูกครับแต่อย่างนอกเหนือจากนั้นแพงหมดอันนี้แสดงว่าเรื่องเศรษฐกิจพลเอกประยุทธ์เจอปัญหาเรื่องนี้แก้ไม่เป็นครับ นะ และคนเป็นหนี้ฮะ คนไม่มีเงิน แล้วก็คนเป็นหนี้ วันนี้เรื่องเศรษฐกิจคนมีแต่หนี้ฮะ คนในคนไทยเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปข้าราชการล้วนแล้วแต่เป็นหนี้นะ นะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมว่านะเหลือแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเป็นหนี้ประเทศไทยเราเนี่ย นะพอเป็นหนี้ปั๊บ แล้วไม่มีรายรับ บวกของแพงบวกน้ำมันแพง อะไรจะเกิดครับ ทรุดกระโทรมตายก็ตายเพราะมันเป็นหนี้ แทนที่จะไปน้ำมันให้มันถูกลงหน่อยให้กระเตื้องความรู้สึกของคนได้บ้างคุณจะเก็บอะไรกันนักกันหนาภาษีน้ำมันของคุณน่ะ ใช่ไหมล่ะวันนี้คนใช้รถใช้ราก็น้อย เพราะว่าไม่มีกำลังในการจะไปขับรถเล่นหรอกครับ ไม่มีปัญญาไปขับรถเล่นหรอกครับ ขับเท่าที่จำเป็นหนึ่งก็กลัวโควิดไม่อยากออกสองสตังค์ซื้อน้ำมันไม่ค่อยมี มันก็ประหยัดแล้วกลับน้ำมันแพงเห็นไหมฮะ อันเนี้ยคือหลัก เศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ผ่าน ขายของก็ไม่ได้ คนก็เป็นหนี้ เงินก็ไม่มี ของก็แพงน้ำมันก็แพง นะ ไม่ใช่แพงธรรมดาแล้วครับแพงแบบสุดเหวี่ยงด้วย นะอันนี้เราจึงมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ปัญหาผิดแล้วครับ หัวใจจึงโรยรินนะต่อให้คุณสู้ยังไงวันนี้ผมทำนายครับ ไม่ใช่หมอดูที่ไหนทำนายหรอกจำนงเนี่ยทำนายประยุทธ์จันทร์โอชาว่าวันนี้ นะโรยรินต่อให้พยายามจะผลักดันว่าจะสู้ให้ชนะจะสู้ให้ชนะยังไงก็แล้วแต่ไม่มีทางชนะครับ ถ้าตราบใดที่เรากลัดกระดุมเม็ดแรกมันผิดแล้วไม่ยอมกลับไปเริ่มต้นใหม่ให้มันดีๆนะไม่มีทางครับยิ่งดัน ก็ยิ่งเละ นะยิ่งดื้อก็ยิ่งเละ และสุดท้ายจะไม่ไหว ปัญหาโควิดวันนี้ หนึ่ง ปัญหาวัคซีนอันนี้มาอันดับหนึ่ง จะมาตั้งนาน นะอันนี้ก็กลัดกระดุมเม็ดแรกผิดเช่นเดียวกันที่ผมพูดไปแต่ต้น มาวันนี้นะครับปีกว่าเพิ่งจะมาเริ่มกระเตื้อง กระเตื้องเนี่ยหมายความว่ากระตุกนะฮะ แต่ก็ยังไม่เคลื่อนไหวเท่าไหร่นัก วัคซีนทางเลือกของเอกชนเป็นยังไงล่ะครับเงียบกริบไปเลย องค์การเภสัชกรรมว่ายังไงครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันวันนี้แทบจะไม่พูดถึงเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะกระแสเตียงขาดมันขึ้นมา พอเตียงขาดขึ้นมาก็ไปโหมเรื่องเตียงขาด ไปโหมเรื่องการตรวจเชื้อ แต่เรื่องวัคซีนทางเลือกของเอกชนเงียบกริบ เขาด่าอะไรทีก็หันไปทางโน้นทีเขาด่าดีทีก็หันซ้ายทีหันขวาทีหันมองฟ้าทีหันลงดินที อันนี้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ที่ มันใช้ไม่ได้ ต้องปรับกระบวนทัศน์ใหม่แต่ว่าจะเอาคนเดินมาปรับกระบวนทัศน์ใหม่เป็นไปไม่ได้ครับเพราะคุณเป็นทหารคุณยศพลเอกคุณยึดอำนาจมาปรับกระบวนทัศน์แบบ ที่เขาทำกันที่เป็นสากลหรือหลักประชาธิปไตยเขาทำกันพวกนี้ทำไม่เป็นหรอกครับ จำได้ไหมฮะหมอยง เมื่อสองวันก่อนน่ะ นะที่บอกว่า มันไม่รู้หรอกไอ้ไอ้โควิดหรือไอ้ไวรัสหรือแบคทีเรียเนี่ยนะครับมันไม่รู้ว่าฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรเข้า ร่างกายไปมันไม่รู้หรอกว่ายี่ห้ออะไรคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงผมอยากจะด่านะเนี่ยเรื่องนี้ นะฮะผมอยากจะด่าคุณคิดยังไง นี่เหรือคือคนข้างประยุทธ์แต่ละคนที่ออกมาแต่ละ ตัวขออภัยครับ ไม่ไหวพูดได้ยังไง นะโควิดมันไม่รู้หรอกวัคซีนที่ฉีดเข้าไปในร่างกายมันจะยี่ห้ออะไรมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องนั้นมันเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วมันสร้างภูมิคุ้มกันได้หรือไม่คุณจะฉีดอะไรเข้าไปก็อย่างนั้นก็ได้หรือหมอยง คุณอยากจะฉีดยี่ห้ออะไรเข้าร่างกายประชาชนก็ฉีดได้อย่างนั้นหรือเพราะวัคซีนมันไม่รู้ยี่ห้อมึงจะบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว ปัญญาพอๆกันกับประยุทธ์ ผมเขียนอยู่ใน Facebook ก็ช่วยไปอ่านช่วยไปคอมเมนต์นะท่านผู้ชม Facebook ส่วนตัวผมจำนงค์ไชยมงคลน่ะไปลงความเห็นแสดงความคิดเห็นหน่อยผมจะได้มาออกรายการ นี่ผมเขียนคำถามแบบนี้แหละหมอยงมันบอก บอกว่าวัคซีนฉีดเข้าไปไอ้ไวรัสแบคทีเรียมันไม่รู้หรอกว่ายี่ห้ออะไรผมก็รู้มันไม่รู้คุณไม่ต้องบอกหรอกหมอยงผมไม่โง่ขนาดนั้นหรอก แต่ไวรัสแบคทีเรียมันฉลาดกว่าคุณคุณฉีดยี่ห้อชิโนแวคเข้าไปมันบอกเฮ้ยกูไม่กลัว มึงฉีดอะไรฉีดน้ำให้กูเหรอฉีดน้ำหวานให้กูใช่ไหมกูไม่กลัว ถ้าฉีดโมเดอร์นาฉีดไฟเซอร์ฉีดจอห์นสันมาจอห์นสันนี่กูตาย ไอ้หมอยงไม่รู้เหรอ เขารู้กันครับคุณไม่ต้องมาพูดอย่างนั้น นะจะพูดแดกดันพูดประชดประชันจะด้วยอารมณ์จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ความเครียดความอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยคุณไม่ควรพูดกับประชาชนอย่างนี้หมอยงอันนี้คือคนข้างเคียงประยุทธ์จันทร์โอชาครับมันจึงแก้ปัญหาลำบากท่านผู้ชมครับผมถึงบอกว่าคุณกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งสบค คนที่เอาไปแก้ปัญหาแทนที่จะโยนให้กระทรวงสาธารณสุขเต็มๆยกเลิกศูนย์บริหารโควิดคุณนะครับ บริหารโดยระบบ นะไม่ใช่บริหารโดยทหาร แล้วมันจะปรับกระบวนทัศน์ใหม่ วันนี้นะครับปรากฏว่ามาโหมเรื่องการตรวจเชื้อ ผมนี่พูดมานานนะผู้ชมครับพูดมาตั้งแต่โควิดระบาดใหม่ๆบอกความจริงโควิดมันมากกว่านั้น แต่รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะตรวจเชื้อน้อย นะเพราะไม่อยากให้เห็นว่าคนติดเชื้อเยอะ ก็ปฏิเสธว่าโอ้ยตรวจเต็มที่มีเต็มที่วันนี้เป็นไงล่ะครับ เริ่มเผยความจริงยอมรับความจริงแล้วบอกว่าที่ผ่านมาเราตรวจเชื้อน้อย ที่เราตรวจเชื้อน้อยเพราะอะไรรู้ไหมครับกลัวประชาชนตกใจ แล้วจะเฮกันไปหาเตียงแล้วเตียงมันจะไม่มี ดูดิครับนี่คือวิธีคิดของรัฐบาลนี้ คือพูดง่ายๆนะฮะจะเป็นฝีเป็นหนองก็เก็บมันไว้นั่นแหละ นะบ่งออกมาแล้วมันจะมีกลิ่น ก็ให้มันอยู่ในเนื้อและตัวร่างกาย บ่งมาแล้วจะมีกลิ่น กลัวคนตกใจแล้วไปหาเตียงเตียงจะไม่พอแทนที่รัฐบาลจะหามาตรการในเรื่องการหาเตียงการเตรียมความพร้อมแต่วิธีการคือตรวจเชื้อให้น้อยวันนี้ออกมายอมรับแล้วครับ ที่มี rapid test ออกมาเนี่ย แล้วหมอแพทย์บางท่านนะครับก็ออกมายอมรับเราเอาละที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะเรายอมรับว่าการตรวจเชื้อมันน้อยเพราะว่าถ้าตรวจมากมันจะเจอมากอันนี้คือการคิดที่ผิดเลยครับ แต่วันนี้เริ่มจะบอกว่าเอาละเราต้องตรวจเต็มที่ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าคุณจะพูดจริงหรือเปล่า ว่าเราจะเริ่มตรวจเต็มที่ให้มันเห็นดำเห็นแดงกันไปเลยว่าสรุปแล้วมันติดเชื้อกันเท่าไหร่กันแน่ ไอ้สิ่งที่คุณหมกอยู่เหล่านี้แหละครับมันจึง เกิดประทุระบาดนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปิดแคมป์คนงานนี่เคย เคยนึกสำนึกผิดตัวเองบ้างไหมครับว่าคุณตัดสินใจผิด ปิดแคมป์คนงานก็ดี นะปล่อยสงกรานต์คราวที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปแล้วก็เกิดการระบาดวันนี้สายพันธุ์เดลต้าระบาดทั่วประเทศแล้วครับผมดูข่าวเมื่อเช้าทั่วประเทศครบทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะครับ ไม่มีจังหวัดใดยกเว้นแล้วนะครับ นะไม่มีแล้วครับครบหมดแล้ว ปัญหาวันนี้ เตียงไม่พอไอ้เรื่องเตียงเนี่ยก็พูดกันมาตั้งนาน กระทรวงสาธารณสุขประยุทธ์จันทร์โอชาใครต่อใครออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ เหมือนกับวุฒิสภายกมือในสภาเลยครับ นายกให้รัฐบาลเนี่ยพรึบ บอกว่าเตียงพอแต่วันนี้เป็นไงล่ะครับ วันนี้เนี่ยนะพยายามโรงพยาบาลต่างๆผมขอใช้คำนี้เลยครับพยายามที่จะไม่ตรวจเชื้อ นะถ้าคนยิ่งโคม่ายิ่งอะไรต่างๆยิ่งไม่อยากจะตรวจเพราะตรวจแล้วไม่มีเตียงให้ตรวจแล้วพอเจอเชื้อต้องรักษา นะพอรักษาก็ไม่มีเตียงให้ ไปโรงพยาบาลเอกชนก็หมดเป็นแสนๆครับเขายังเก็บตังค์อยู่ประยุทธ์จันทร์โอชา เขายังเก็บตังค์อยู่โรงพยาบาลเอกชนเขาไม่ได้รักษาฟรีหรือไปเก็บตังค์จากรัฐบาลอย่างที่คุณพูดนะครับลองไปดูครับ โรงพยาบาลเอกชนดังๆต่างๆเนี่ยเป็นเรือนแสนทั้งนั้น คนจนไม่มีสิทธิ์ครับ นะคนจนไม่มีสิทธิ์เขาไม่ตรวจให้หรอกครับตรวจแล้วเขาต้องรักษา อันนี้คือมาตรการของรัฐบาลที่ผิดเช่นเดียวกัน คุณต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับต้องขยาย อย่างคุณทักษิณชินวัตรเคยเสนอบอกว่าบรรดาโรงแรมต่างๆนะคนพักมันก็น้อยอยู่แล้วทำไมไม่ปรับเป็น โฮสเทล เป็นโรงพยาบาลเป็นสถานที่อะไรต่างๆยอมทุ่มเทงบประมาณเหล่านี้สิครับ ผู้ประกอบการก็จะมีรายได้ ประชาชนก็จะได้มีความหวังว่าเอาละไปอยู่ในศูนย์อย่างนี้แล้วเนี่ยหมอก็มาดูแล วันนี้เสียชีวิตเป็นรายวัน เสียชีวิตตลอด นะฮะการติดเชื้อ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้ป่วยหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีท่าทีจะลดลง ออกซิเจนถังออกซิเจนก็ใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้ตายไปเก้าสิบแปดศพ นะติดโควิดติดเชื้อใหม่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย สะสมวันนี้แล้ว สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า ราย สามแสน กว่ารายนะครับ สามแสน กว่าราย ติดเชื้อไป เก้าพันหนึ่ง แต่หายป่วยไป ห้าพันห้าร้อย ท่านคิดดูครับตกค้างเท่าไหร่ ใช่ไหมตกค้าง สี่พัน กว่า ตกค้าง สี่พัน กว่าๆเนี่ยคุณจะทำยังไงแล้วถ้าตรวจเชื้อเนี่ยเดี๋ยวนี้ rapid test นะเมื่อตรวจเชื้อเจอแล้วคุณยายเขาทำยังไงคุณบอกว่าเอาละจากนี้คนสีเขียวนี่ห้ามมาแล้ว นะสีเขียวนี่ห้ามมาแล้วให้อยู่กับบ้าน ยิ่งอยู่กับบ้าน นะครับถ้าไม่มีมาตรการของรัฐบาลไม่มีมาตรการทางแพทย์ไปช่วยเขาก็ยิ่งระบาดครับ ผมบอกประยุทธ์จันทร์โอชาไว้ล่วงหน้า ต้องจัดโรงแรมคุณหาโรงแรมหาที่พัก อะไรที่มันพอจะช่วยกันได้ตรงไหนกันได้รัฐบาลต้องใช้เงินงบประมาณเหล่านี้เจ้าของก็มีรายได้คนงานก็มีงานทำและคนป่วยก็มีกำลังใจมากขึ้นไม่ใช่รอความตายอยู่ที่บ้าน บ้านไหนที่พอจะรองรับได้โอเคไม่ว่ากันแต่หลักการแพทย์จะต้องเข้าถึงครับ วันนี้เนี่ยแค่คนป่วยติดต่อเพื่อขอให้มาตรวจมาสวอปเนี่ยนะครับยังหาไม่ได้เลยครับ อันนี้คือเรื่องจริง รอความตายเท่านั้นเอง ยกเว้นโควิดมันหายจากไปก่อน ก็รอดชีวิตไป จะไปคาดหวังอะไรจากรัฐบาลคงจะยาก สิ่งเหล่านี้ต้องคิดครับ นะถ้าไม่คิดเนี่ยวันนี้การแก้ปัญหาเรื่องโควิดนะไม่ว่าเตียงไม่เรื่องเรื่องการตรวจเชื้อนะฮะยอมรับความจริงกันหมดแล้วทั้งทั้งความจริงที่ยอมรับวันนี้มันควรจะยอมรับตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ เพราะคุณไม่ยอมรับความจริงคุณดื้อดึงคุณดื้อด้าน นะวันนี้มันจึงระบาดหนักไปทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเพราะอะไรคุณโกหกตัวเอง คุณปกปิดความจริงครับ วันนี้เพิ่งมายอมรับความจริงว่าที่ตรวจไปนะ่ะตรวจน้อยเพราะกลัวว่าตรวจมากแล้วเกิดเตียงมัน คนก็จะตกใจพอตกใจก็จะหาเตียงแล้วก็ รัฐก็จะ หาเตียงให้ไปได้ ระบบสาธารณสุขก็จะล่ม ที่ล่มเพราะอะไรล่มเพราะไม่ตรวจและสุดท้ายเชื้อมันบ่มอยู่ ใช่ไหมฮะแทนที่คุณจะตรวจแล้วก็ประกาศที่แต่แรกเราพูดแต่แรกแล้วว่าเอาละการอยู่ในบ้านหรือการจัดสถานที่ให้คนที่สีเขียวอยู่เนี่ยมันสมควรมาแต่แรกแล้วแต่ต้องตรวจพลึบทีเดียวให้พร้อมเลย นะพร้อมทั้งประเทศครับพลึบเดียวให้พร้อม แล้วกันสีเขียวมาอยู่กับบ้านก็อยู่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่มีมาตรการของสาธารณสุขก็ช่วยนะครับมียาอะไรไปให้มีอะไรรองรับ มันก็จะขาดกันไปทีเดียวอันนี้ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์นี่ล็อกมากี่วันแล้วครับปิดแคมป์คนงานมากี่วันและเชื้อลดลงไหมครับ ผมบอกนี่คือความล้มเหลวทั้งสิ้น เพราะอะไร เพราะผู้นำที่กลัดกระดุมเม็ดแรกผิดมาแต่แรก เขาจึงบอกว่าออกไปเถอะประยุทธ์จันทร์โอชาครับวันนี้ จะไม่ออกจะยืนหยัดสู้ต่อสู้ยังไงกันแล้วแต่ผมบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ผมทำนายได้เลยครับหายใจโรยรินครับใกล้ตายครับ ตายจากความรู้สึกของประชาชนนะครับ ใกล้ตายแน่นอนนะวันนี้เขาไล่กันทั้งบ้านทั้งเมืองสาปแช่งกัน จนกระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลต้องรีบจะทบทวนคอยดูครับหลังเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติไม่แน่นะครับ ไม่แน่ครับอาจจะยุบสภาหรือไม่ก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีรีบๆเปลี่ยนครับ นะครับวันนี้เลยขออนุญาตมาทำนายว่าประยุทธ์ หายใจโรยรินแล้วนะครับ ไม่ได้ป่วยนะครับแกกักตัวอยู่แต่คำว่าหายใจโรยรินของผมในความหมายผมก็คือว่า ประชาชนสิ้นศรัทธา เหลือจะพวกหาประโยชน์จากประยุทธ์ หาเหลือแต่พวกที่ นะยังได้อะไรจากประยุทธ์หรือว่าคนที่ เป็นไม้ค้ำยันประยุทธ์อยู่เท่านั้น ส่วนประชาชนนั้นค่อยๆถอยไปเรื่อยๆแล้วก็ด่าสาปแช่งไปเรื่อยๆนะครับ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้จึงหายใจโรยรินไปเรื่อยๆและสุดท้าย นะครับก็คือตาย คำว่าตายก็คือตายจากความรู้สึกของประชาชนไปโดยสิ้นเชิง ครับวันนี้รายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาโดยผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับก็ขออนุญาตเข้ามาพูดคุยนะกับท่านผู้ชมนะครับอย่างน้อยๆวันนี้ต้องช่วยตนเองครับอย่าไปหวังรัฐบาลช่วยยากผมบอกได้เลยใครป่วยหาเตียงยาก แค่สวอปนะครับแค่ไปตรวจเชื้อเนี่ยนะฮะก็ยากแล้วครับณเวลานี้ นะตามคนมาตรวจเชื้อนี่นะ นะพักพวกกันเนี่ย ตามแค่คนมาตรวจเชื้ออย่างเดียว ตามมาหลายวันนะครับ ว่าจะไปตรวจโรงพยาบาลไหนเขาไม่ตรวจให้ เขาไม่ตรวจให้ครับ ปัญหาคือตรงนี้เมื่อไม่ตรวจก็ตายก็ตายไป ในรัฐบาลที่บอกว่าใครตายจากโควิดที่จะเยียวยาแต่ละสี่แสนห้าแสนน่ะเป็นยังไงครับออกมาพูดบ้างไหม วันนี้ อ่าใครบอกใครตายจากโควิดจะจ่ายสี่แสนนะจำผมจำไม่ผิดนะ อ่าที่พูดกันเมื่อสองสามสี่เดือนก่อนนะเป็นไงครับประยุทธ์ยังอยู่อยู่ไหมครับ ยังอยู่อยู่ไหม หรือว่าไม่ต้องจ่ายโดยการไม่ต้องตรวจเชื้อเพราะตายก็ตายไปจะได้ไม่รู้ว่าเป็นตายเพราะโควิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับ นะจริงใจหน่อยครับ นะเอาความจริงมาแล้วก็แก้ปัญหาไปปรึบเดียวนะอย่าตายซ้ำตายซากนะครับแล้วมันจะไม่เหลือแม้กระทั่งผงกระดูก นะไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูกประชาชนจะแย่นะครับของแพงน้ำมันแพงวันนี้ต้องปรับอย่างเงี้ยอะไรที่ปรับได้คุณต้องรีบทำ นะปรับกระบวนทัศน์ใหม่ นะไปกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกซะก่อน แล้วเดินหน้า ถ้าขืนกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดอย่างปัจจุบันนี้แล้วมันก็จะบูดเบี้ยวไปเรื่อยๆและสุดท้ายประเทศก็เข้าสู่วิกฤต ประชาชนก็ล้มตาย แก้ปัญหาไม่ได้ นะครับเศรษฐกิจพัง ชีวิตพัง นะคำว่าชีวิตพังนี่หมายถึงว่าชีวิตและครอบครัวทุกอย่างด้วยนะครับคนก็สูญเสียคนหนึ่งในครอบครัวเขาออกไป เป็นความสูญเสียที่มหันต์นะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเคยสูญเสียเพราะโควิดบ้างไหมเหมือนครอบครัวคนหลายๆคน คุณยังไม่ได้สูญเสียใช่ไหมครับ อืมครับ เอาละครับขอบคุณครับวันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ